คือไอจริงๆแล้ว ผมเป็นคนที่ใส่ดื่มกาแฟอยู่แล้วใช่ไหมบังเอิญกาแฟมันหก มันก็เลยผมก็เลยนั่งคิดว่า เราน่าจะนำกาแฟ มานั่งวาดภาพ นะครับผมก็เลยทดลองเพราะว่ามันจะมีการ ความลึก ความหนาของภาพ ที่เราสามารถบังคับ ของภาพออกมาได้ลักษณะ สีจะไม่ค่อยแตกต่างกันแต่ว่ามันจะให้ ความเป็นธรรมชาติเป็นภาพนะครับ คือจะมองปุ๊บมันจะเป็นว่านี่คือเป็นภาพเก่านะ